สวัสดีครับท่านผู้ชม อันนี้ร้านซ่อม 108 สุราษฎร์ธานี ตัวไปเครื่องนี้ก็จะเป็นตัวติ๊กนะครับ ติ๊ก HM Well ติ๊ก 200 SM อาการก็คือ เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์แล้ว ไฟไม่โชว์ สวิตช์แล้ว น่าจะไฟ 24 ไม่ออก โอเค มาถอดเช็คกันครับ โอเค ต่อครับ ลูกค้าบอกว่า ร้านซ่อมเดิมเปลี่ยนแผงตั้งมาแล้ว แผงตั้งอันนี้ครับ อ๋อยังใหม่อยู่เลย ขี้ฝุ่นยังไม่เกาะ เสียอีกแล้ว โอ้พรรคพวก ได้กล้วยมาจากไหนครับ
โอ้นี่ไม่ต้องพกไฟนี่จะตัดเลย
โอเค นี่สภาพโดยรวมครับ อ่ะ มาลงรายละเอียดกันครับ